เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่าน ที่ได้เข้ามาฟังธรรมะและข้อคิดเรื่องเล่าต่างๆ วันนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า บูชาบุคคลที่ควรบูชา อยู่ในมงคลที่สาม ดูก่อนอานนท์ ผู้ใดแลไม่ว่าเป็นภิกษุ ภิกษุณี อุบาสกหรืออุบาสิกา เป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรม ผู้นั้นชื่อว่าสักการะเคารพนับถือ บูชาย้ำเกรง นอบน้อมตถาคต ด้วยการบูชาอย่างยอดเยี่ยม ในการเดินทางไกล เราจำเป็นต้องมีเสบียงติดตัวไป เพื่อหล่อเลี้ยงสังขารให้ดำรงอยู่ได้ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในโลกนี้ หรือเดินทางในโลกหน้า หรือแม้กระทั่งเดินทางไปสู่อายตนะนิพพาน จะต้องมีเสบียงคือบุญ ไว้หล่อเลี้ยงกายและใจ บุญจะช่วยชำระใจของเราให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ และเป็นเครื่องดึงดูดความสุขความสำเร็จในชีวิต บุญเกิดจากการบำเพ็ญบุญกิริยาวัตถุสิบแต่ทางมาแห่งบุญโดยย่อได้แก่การทำทาน รักษาศีล และเจริญสมาธิภาวนาเป็นต้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในคุตถกนิกาย คุตถกปาฐะว่า ดูก่อนอานนท์ผู้ใดแลไม่ว่าเป็นภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก หรืออุบาสิกา เป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่ง ปฏิบัติตามธรรม ผู้นั้นชื่อว่าสักการะเคารพนับถือ บูชาย้ำเกรง นอบน้อมตถาคต ด้วยการบูชาอย่างยอดเยี่ยม การเคารพบูชาต่อพระรัตนตรัยที่ดีที่สุด คือการทำใจหยุดใจนิ่ง เพราะเป็นการปฏิบัติบูชาที่จะพาเราเข้าสู่การเข้าถึงและเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระรัตนตรัยภายใน ดังนั้นให้พวกเราหยุดใจสบายสบาย หยุดนิ่งอยู่ที่ตัวเราให้สนิทเป็นหนึ่งเดียวหนึ่งใจกัน แล้วให้เราเอาใจมาหยุดอยู่ตรงนี้ นิ่งอยู่ตรงนี้ เป็นวิธีที่ดีสุดในการบูชาพระรัตนตรัย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าการบูชามีสองอย่าง ได้แก่ อามิสบูชา และปฏิบัติบูชา อามิสบูชาคือการบูชาด้วยวัตถุสิ่งของ มีดอกไม้ ธูปเทียน เครื่องหอม อาหารหวานคาว และน้ำเป็นต้น ส่วนปฏิบัติบูชาหมายถึงการตั้งใจปฏิบัติธรรม สร้างคุณงามความดีตามคำสอน และปฏิบัติตามแบบอย่างอันดีงามของผู้ที่เราจะบูชา พระพุทธองค์ตรัสสรรเสริญว่าการปฏิบัติบูชาเป็นเลิศกว่าอามิสบูชา เพราะใครก็ตามบูชาพระรัตนตรัยด้วยการทำใจหยุดใจนิ่งให้เข้าถึงรัตนะทั้งสามย่อมได้ชื่อว่าทำการบูชาอันสูงสุด มีอานิสงส์ยิ่งใหญ่เกินจะพรรณนาได้ อามิสบูชาที่ทำด้วยจิตใจที่สะอาดบริสุทธิ์ เต็มเปี่ยมไปด้วยความศรัทธาเลื่อมใสในผู้มีคุณธรรมสูงสุด เช่น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า หรือพระอรหันต์ ซึ่งเป็นผู้สะอาดหมดจดจากกิเลสอาสวะแล้ว ย่อมมีอานิสงส์มหาศาล ดังเช่นเรื่องราวของนายสุมาณะมาลาการ เรื่องมีอยู่ว่า ในกรุงราชคฤห์ มีช่างจัดดอกไม้คนหนึ่ง ชื่อสุมาณะ ทุกๆเช้าเขาจะนำดอกมะลิแปดทนาน ไปถวายพระเจ้าพิมพิสาร และจะได้ทรัพย์มาเป็นค่าดอกไม้วันละแปดกหาปณะเป็นประจำ วันหนึ่ง ขณะที่เขาถือดอกไม้จะนำไปถวายพระราชา พระบรมศาสดาเสด็จมาบิณฑบาต พร้อมด้วยหมู่ภิกษุสงฆ์จำนวนมาก พระพุทธองค์ทรงเปล่งฉัพพรรณรังสีออกมาจากพระวรกาย นายสุมาณะเห็นแล้วเกิดความเลื่อมใสศรัทธามาก อยากจะถวายดอกมะลิทั้งแปดทนานที่ถืออยู่ในมือ เพื่อเป็นพุทธบูชา เขาคิดว่าถ้าหากพระราชาไม่ได้รับดอกไม้เหล่านี้ในวันนี้ เราอาจจะถูกประหาร หรือถูกเนรเทศออกจากแว่นแคว้นก็ได้ แต่ก็ช่างเถอะ เพราะถึงพระราชาจะทรงอนุเคราะห์เราด้วยการพระราชทานทรัพย์เป็นค่าดอกไม้ ก็คงพอเลี้ยงชีวิตได้แค่ในภพชาตินี้เท่านั้น แต่การบูชาพระบรมศาสดาด้วยดอกไม้เหล่านี้ จะทำให้เราได้รับความสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า เราคิดอย่างนี้แล้วก็ตัดสินใจสละชีวิต โปรยดอกไม้ทั้งแปดขนาน บูชาพระบรมศาสดาทันที ทันใดนั้น สิ่งอัศจรรย์ก็บังเกิดขึ้น คือ ดอกไม้มะลิทั้งแปดทนาน ไม่ได้ตกถึงพื้นดินเลย ดอกมะลิสองทนาน ได้กลายเป็นเพดานดอกไม้ แผ่อยู่เหนือพระเศียรของพระบรมศาสดา อีกสองทนาน แผ่เป็นกำแพงดอกไม้ลอยอยู่ข้างขวา และสองทนานอยู่ข้างซ้าย ส่วนอีกสองทนาน อยู่ข้างหลังกำแพงดอกไม้ทั้งหมดนี้ ลอยไปพร้อมกับพระบรมศาสดา เมื่อพระพุทธองค์ทรงพระดำเนิน กำแพงด้วยมะลิทั้งหมดก็ลอยตามไป เมื่อประทับยืน กำแพงดอกมะลิก็หยุดอยู่กับที่เหมือนกัน นายสุมาณะเห็นดังนั้น เกิดความปิติปราโมทย์เป็นอย่างยิ่ง ได้ถวายบังคมพระบรมศาสดา แล้วกลับไปยังเรือนของตน เมื่อกลับไปถึงบ้าน ภรรยาของเขาถามหาดอกไม้สำหรับพระราชา เขาตอบว่า ถวายพระบรมศาสดาไปแล้ว ภรรยาถามอีกว่า แล้วจะหาดอกไม้ที่ไหนไปถวายพระราชาล่ะ เขาตอบว่า ฉันได้ตัดสินใจแล้วว่า ยอมสละชีวิตถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระบรมศาสดา ถ้าพระราชาจะลงพระอาญาอย่างไร ฉันก็ยอม ภรรยาเขาเกิดความกลัวในพระอาญา จึงต่อว่าสามีว่า ทำไมโห่อย่างนี้ เธอไม่รู้หรอกหรือว่า ธรรมดาพระราชาจะให้คุณหรือโทษ พระองค์ก็ทำได้อย่างเต็มที่ ถ้าทำให้พระองค์กริ้วเพียงครั้งเดียว ก็อาจเกิดความพินาศได้ ฉันไม่ยอมรับกรรมไปกับเธอด้วยหรอก นางรีบพาลูกไปเฝ้าพระราชา กราบทูลเรื่องราวทั้งหมดเพื่อเอาตัวรอดว่า สิ่งที่นายสุมาณะทำไปนั้น ขอให้เป็นเรื่องของเขาเพียงผู้เดียว ตนเองไม่ข้องเกี่ยวด้วย และจะขอหย่ากับนายสุมาณะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พระเจ้าพิมพิสารทรงเป็นสัมมาทิฏฐิ และบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันแล้ว จึงมีศรัทธามั่นคงในพระรัตนตรัย พอได้สดับแล้ว พระองค์รู้สึกชื่นชมนายสุมาณะ แต่ก็แกล้งทำเป็นพิโรธตรัสว่า เราต้องเอาผิดกับนายสุมาณะให้จงได้ รับสั่งให้ภรรยาสุมาณะกลับไป แล้วพระองค์ก็รีบตามเสด็จพระบรมศาสดาไปตลอดทาง พระบรมศาสดาทรงทราบว่า พระราชามีจิตเลื่อมใส จึงเสด็จดำเนินต่อไปเพื่อให้พระราชาได้อนุโมทนา ในการทำความดีของนายสุมาณะ พระองค์ไม่ทรงประทานบาตรให้ใครเลย เสด็จไปจนถึงพระลานหลวง จึงได้ประทานบาตรแก่พระราชา พระพุทธองค์เสวยภัตตาหารที่พระลานหลวง ทรงอนุโมทนาแล้วจึงเสด็จกลับสู่พระวิหาร ซึ่งดอกไม้เหล่านั้นยังคงลอยติดตามพระองค์ไปตลอดเวลา จนกระทั่งเสด็จเข้าไปสู่พระคันกุลี ดอกไม้จึงได้ตกลงที่ซุ้มประตู พระเจ้าพิมพิสาร ทรงเสด็จพระบรมศาสดาแล้ว ทรงรับสั่งให้นายสุมาณะเข้าเฝ้า ตรัสยกย่องการกระทำของเขา ที่กล้าสละชีวิตเพื่อบูชาพระพุทธองค์ และได้พระราชทาน ช้าง ม้า ทาส ทาสี นารีผู้ประดับด้วยเครื่องอลังการอย่างละแปดพร้อมทั้งบ้านสวยและทรัพย์ หนึ่งพันกหาปณะ กับเครื่องประดับชื่อว่ามหาปสานแก่เขา พระอานนท์ได้ทูลถามพระพุทธองค์ถึงผลของการบูชา ที่นายสุมาณมาลาได้กระทำว่า จะมีผลเป็นอย่างไร พระพุทธองค์ตรัสว่า อานนท์นายมาลาการนี้สละชีวิตเพื่อเราทำการบูชาด้วยดอกไม้ จักไม่ไปสู่ทุคติตลอดแสนกัป จะท่องเที่ยวไปในเทวโลกและมนุษย์โลก ต่อไปภายภาคหน้าจะได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้านามว่าสุมาณะ จะเห็นได้ว่าการบูชาบุคคลที่ควรบูชา มีอานิสงส์ยิ่งใหญ่ แม้จะเป็นเพียงอมิสบูชา แต่ถ้าหากทำถูกที่ถูกทักขิไณยบุคคล และทำด้วยจิตเลื่อมใสในพระรัตนตรัย แล้วย่อมได้รับผลอันไพบูลย์ ดังนั้นการบูชาบุคคลที่ควรบูชา จึงได้ชื่อว่าเป็นมงคลอย่างยิ่ง ไม่ว่าท่านบูชาควรบูชาทั้งหลาย จะยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ก็ตาม การบูชาก็มีอานิสงส์ไพศาลเช่นกัน ดังเช่นที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ในคุตกนิกายคาถาธรรมบทว่า ใครๆไม่อาจนับบุญของบุคคลผู้บูชาได้ว่า บุญนี้จะมีประมาณเท่าใด ไม่ว่าจะด้วยวิธีนับอย่างไรก็ตาม ซึ่งท่านผู้ควรบูชา คือพระพุทธเจ้าหรือพระสาวกทั้งหลาย ผู้ข้ามพ้นธรรมที่ทำให้เนิ่นช้าได้แล้ว ผู้ข้ามพ้นความเศร้าโศก และความคร่ำครวญแล้ว ไม่ว่าท่านทั้งหลายจะยังมีชีวิตอยู่หรือปรินิพพานแล้ว การที่พวกเราได้ร่วมสร้างสิ่งที่ดีๆ หรือพระพุทธองค์หรือพระรัตนตรัยทั้งสาม เพื่อบูชาพระรัตนตรัยด้วยจิตที่เลื่อมใส ก็เช่นเดียวกัน และยิ่งถ้าเราหมั่นปฏิบัติ เจริญสมาธิภาวนา เพื่อให้เข้าถึงธรรมะภายใน คือมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ก็จะทำให้บุญอันยิ่งใหญ่ไพศาล ย่อมจะบังเกิดขึ้นแก่พวกเราอย่างนั้นเหมือนกัน ฟังธรรมมาวันนี้ก็ขอให้นำไปปฏิบัติเพื่อเป็นสิ่งที่กุศล สร้างคุณงามความดีในการปฏิบัติบูชาให้เกิดผลกับเรา ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดขึ้นแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร